เมื่อฉันเหยียบอุนจิสุด็อกเข้าโรงเรียน เช้าแล้วไปโรงเรียนดีกว่า วันนี้เราตื่นเช้าก็เลยมีเวลาเดินไปซื้อของที่เซเว่นด้วย อุ๊ย เฮ้ย รู้สึกเหมือนเหยียบอะไรนิ่มๆเออ อุนจิสุด็อก อุ๊ย สวยแล้ว อุนจิสุด็อก อุนจิสุด็อกจริงๆด้วย คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง จะกลับไปล้างเท้าที่บ้านตอนนี้ก็ไม่ทันแล้ว เดินมาตั้งไกล อุ๊ย เหม็นเหม็นเหม็น เหม็นมากเลย ช่างมันเถอะ เดี๋ยวกลิ่นมันก็หาย เดินเดินไปกับพื้นถนน มันก็คงจะหายไปเองแหละมั้ง ไปซื้อน้ำโค้กที่เซเว่นก่อนดีกว่า ซื้อน้ำโค้กย้อมใจตัวเอง อืม ยินดีต้อนรับค่ะ ไปเลือกน้ำโค้กดีกว่า กลิ่นอะไรเหม็นๆ เนี่ย รอยอะไร เหม็นมากเลย ลูกค้าคนเมื่อกี้เขาเหยียบอะไรเข้ามาในร้านเราหรือเปล่าเนี่ย อุ้ย เหม็นจัง ตุตุ เอาอันนี้แหละ สูตรไม่มีน้ำตาล ฉันชอบ คิดตังค่ะแม่ค้า เอ่อ สามสิบห้าบาทจ้ะ โอเค นี่ค่ะ เอ่อ อืม ทำไม แม่ค้าเขาทำหน้าแปลกๆ ไม่เป็นไรหรอก อาจจะเหม็นถังขยะที่ร้านเขาก็ได้ ไม่เกี่ยวกับเราสักหน่อย รีบไปโรงเรียนดีกว่าเดี๋ยวไม่ทัน แกกลิ่นอะไรเหม็นๆน่ะ นั่นดิ นั่นดิ มาจากตัวเนี้ย ใช่ใช่โคตรเหม็นเลย กลิ่นตุตุเหมือนอุจิ อ้าว เพื่อนหนีหมดเลยอ่ะ เขาเป็นอะไรกัน ทำไมเขาไม่คุยกับเรา แถมเขายังเดินหนีเราอีก ปล่อยให้เรานั่งอยู่ในห้องคนเดียว เขาจะไปไหนกันนะ อยากรู้จัง แอบไปตามเขาไปดีกว่า พักเที่ยง เอ่ม พวกเธอ พวกเธอ เราขอนั่งโต๊ะนี้ได้ไหม ไม่ได้ เนี่ย เราจองไว้ให้เพื่อนแล้ว ใช่ใช่ อ๋อเหรอ พวกเธอ ตรงนี้เราขอนั่งด้วยนะ ว่างที่นึง ไม่ได้หรอก เนี่ยเราก็จองไว้ให้เพื่อนเราเหมือนกัน เพื่อนเรากำลังมา อ๋อ โอเค โอเค พวกเธอ ตรงนี้ยังว่างอยู่อ่ะ ขอนั่งด้วยได้ไหม เออ ไม่ได้หรอก ตรงนี้ฉันจะเอาไปวางกระเป๋าน่ะ นั่นไงโต๊ะว่างหนึ่งอัน เธอก็ไปนั่งตรงนั้นสิ แต่ฉันอยากนั่งกับเพื่อน ไม่มีหรอก ที่เต็มหมดแล้ว ทำไมพวกเขาไม่ให้ฉันนั่งด้วยนะ อืม เป็นอะไรกัน วันนี้รุ่นพี่ซ้อมวิ่งนี่นา เราก็แอบจะอยากสารภาพรักกับรุ่นพี่มาตั้งนานแล้ว ไปหารุ่นพี่ดีกว่า รุ่นพี่อยู่นั่นไง เขินจังเลย ฮึบ เราเตรียมตัวไว้ตั้งหลายปี เอ่อ ขอโทษนะคะรุ่นพี่ หืม มีอะไรเหรอ คือหนูมีอะไรจะบอกค่ะ กลิ่นอะไรเหม็นๆวะ เหม็นตุ่ๆเหมือนครี่หมาเลยอะ มาจากไหนเนี่ย ตอนเรามาที่แรกยังไม่มีเลยนะ เออรุ่นพี่ หนูชอบพี่นะคะ หนูมีความสามารถพิเศษด้วย เดี๋ยวหนูจะโชว์ให้รุ่นพี่ดูนะคะ หนูจะโชว์ให้รุ่นพี่ดูนะคะ ฮึบ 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 โอ้ยยิงเหม็น ยิงเหม็น เอ่อ ความสามารถบ้าอะไรวะเนี่ย น้องพี่ปวดครี่อ่ะ พี่ไปครี่ก่อนนะ โอ้ยปวดท้องปวดท้องปวดท้อง ไปครี่ก่อนนะ อ้าว รุ่นพี่หนีเราแล้ว อุตส่าห์ฝึกมาตั้งนาน เฮ้ย คนใจดำ ช่างมันเถอะ ช่างมันเถอะ ไปเรียนคาบวิทย์ดีกว่า โอ้ย ชนฉันทำไม เยส้นตรีนเหม็น ไปไกลๆเลยนะ ส้นตรีนเหม็น เอ๊ะ ส้นตรีนเหม็น อ๋อ ฉันเก็ตละ ต้องเป็นอุนจิของสุด็อกเมื่อเช้าแน่ๆเลย โอ้ยฉันน่าจะรู้ตัวดีกว่านี้นะเนี่ย รีบไปล้างดีกว่าก่อนที่มันจะแย่กว่านี้ ฝากกดติดตามกันด้วยนะทุกคน